สวัสดีครับพบกับของต้องมี ARTY D.I.Y กันอีกหนึ่งคลิปนะครับ วันนี้นะฮะผมมีหูฟังมาแนะนำนะครับ เป็นหูฟังบลูทูธทรง headphone จากแบรนด์ 1HORA ครับ ตัวนี้นะฮะเป็นรุ่นใหม่นะครับ รุ่น AUT สองห้าศูนย์ นะครับ ตัวนี้นะครับมาพร้อมกับคุณสมบัติพิเศษใหม่ๆเยอะเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้งานนะครับ ที่ใช้งานได้สูงสุดถึง หนึ่งร้อย ชั่วโมง ที่ความดังสูงสุดเลยนะครับ ต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้ง เพราะว่าแบตเตอรี่ของเขานะครับมาพร้อมกับความจุถึง หนึ่งพัน มิลลิแอมป์อาวเลยนะครับ ตัว speaker นะฮะจะมาพร้อมกับขนาด สี่สิบ มิลลิเมตรซึ่งเป็น Dynamic Speaker รุ่นใหม่นะครับขนาดใหญ่ที่ให้เสียงได้ครบทุกความถี่อย่างแน่นอน แล้วก็มาพร้อมกับระบบบลูทูธ ห้าจุดสาม ซึ่งเป็นบลูทูธรุ่นใหม่นะครับทำให้การเชื่อมต่อของเราไม่ค่อยสะดุดและไม่ค่อยหลุดนั่นเองครับ เดี๋ยวเรามาดูหลังกล่องกันสักนิดนึงนะครับเอาละฮะและนี่ก็เป็นด้านหลังกล่องของเขานะครับ ชื่อรุ่นก็คือ AUT สองห้าศูนย์ อย่างที่ผมได้แจ้งไปนะครับ เป็น wireless headphone นะครับ ก็คือมันเป็นทรง headphone นั่นเอง impedance ของหูฟังจะอยู่ที่ สิบแปด โอห์มนะครับ บวกลบ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ความไวของลำโพงนะครับ จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสอง บวกลบ สาม เดซิเบล ที่ หนึ่ง กิโลเฮิรตซ์นะครับ frequency หรือว่าความถี่นะครับ รองรับได้ตั้งแต่ ยี่สิบ เฮิรตซ์จนถึง ยี่สิบ กิโลเฮิรตซ์นะครับ ตัวแบตเตอรี่มีมาให้ หนึ่งพัน มิลลิแอมป์นะครับ แล้วก็บลูทูธเป็นระบบ ห้าจุดสาม นั่นเองครับ โอเค เดี๋ยวลองแกะมาดูด้านในกันเลยดีกว่านะครับ โอเคครับ เมื่อแกะออกมานะครับ สิ่งที่ทุกท่านจะเจอแน่นอนครับ เป็นคู่มือการใช้งานนะครับ ตัวนี้คู่มือก็จะมีเป็นภาษาอังกฤษให้นะครับ และอันดับต่อไปนะครับ ก็จะมีแจ็ค สามจุดห้า to สามจุดห้า มิลลิเมตรมาให้นะครับ และตัวนี้ครับก็จะเป็นตัวสายชาร์จของเขานะครับ เป็น ยู เอส บี Type A แล้วก็เข้ามาเป็น ยู เอส บี Type C นั่นเองครับ และนี่ครับตัวหูฟังของเขา โอ้โห ดีไซน์สวยงามนะ นี่นะฮะ มันพับมาแบบนี้เลยนะครับ อยู่ในกล่องแน่นอนครับ มันพับเก็บได้นี่แล้วก็กางออกมาครับแบบนี้ แล้วเดี๋ยวเรามาว่าที่วัสดุและ material ที่เขาให้มากันสักนิดนึงนะครับ ตัวหูฟังแน่นอนครับ เป็นพลาสติกเกรด พี พี ผสม เอ บี เอส นะครับ แล้วก็ตัวก้านหูฟังตัวนี้นะครับ เป็นพลาสติกด้านบนนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะมีโลโก้ของเขาปั๊มลึกลงไปนะครับ เป็นโลโก้แบรนด์ 1HORA นั่นเองนะฮะ และด้านในตรงนี้ก็จะมีตัวที่พิมพ์เอาไว้ต่างๆนะครับ ว่าสเปคต่างๆ เป็นยังไงอะไรยังไงนั่นเองนะครับ ตัวนี้ และพิเศษครับตรงนี้นะ ด้านในตรงนี้นะครับ เป็นวัสดุซิลิโคนนะครับ เพราะฉะนั้นมันทำให้มันเนี่ยนุ่มมากๆนะครับ เวลาเราครอบหัวลงไปเนี่ย มันจะไม่เจ็บอย่างแน่นอนครับ ตัวหูฟังด้านนอกที่เป็นนวมตรงนี้นะครับ นุ่มมากเลยนะครับ วัสดุของเขาเนี่ยก็จะเป็นเหมือนหนัง พี วี ซี นุ่มๆเลยนะครับ แล้วก็หุ้มด้วยฟองน้ำอยู่ด้านในนะครับ นุ่มมากๆทั้งสองฝั่งเลย ผมได้ลองใช้งานแล้วนะ ไม่เจ็บหูเลยนะครับ วัสดุนะ ถือว่าให้มาดีมากๆครับ ตัวนี้จะหมุนได้นะครับ ประมาณนี้นะ นะฮะ ผมก็ถือว่ามัน modern มากๆเลยนะครับ ที่เขาทำให้แบบนี้นี่ก็ถือว่าดีมากๆครับเอาละฮะแล้วมาต่อกันที่ด้านข้างตรงนี้นะครับ เป็นพลาสติกเรียบๆนะฮะตัวนี้เป็นสีแบบ matte นะครับหรือว่าดำด้านนะฮะก็ถือว่าสวยนะครับ ไม่ค่อยติดรอยนิ้วมือนะ ผมว่าดีกว่าดำเงานะ ถ้าดำเงามันจะติดรอยนิ้วมือเยอะนะฮะแล้วก็ตัวนี้นะครับปุ่มควบคุมจะมีทั้งหมดอยู่ สี่ ปุ่ม ซึ่งมันใช้งานง่ายมากๆครับ อันดับแรกครับกดปุ่มนี้ครับค้างไว้เป็นปุ่ม power พอเปิดมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ทุกท่านจะเห็นเป็นไฟกระพริบอย่างนี้นะครับ สีน้ำเงินสลับแดงนั่นหมายถึงว่ามันยังไม่ได้เชื่อมต่อนะครับ แล้วถัดที่มาตรงนี้นะครับก็จะเป็นตัวพอร์ต Type C นะครับสำหรับชาร์จนะครับใช้เวลาการชาร์จที่ผมลองนะครับประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงนะ แล้วก็ตรงนี้ครับก็จะเป็นช่องพอร์ต สามจุดห้า นะครับแจ็ค สามจุดห้า มิลลิเมตรก็เอาไว้ต่อสายที่เขาแถมให้มาเพื่อใช้ในการเล่นเกมไม่ให้มัน lag นั่นเองนะครับ และตรงนี้ก็จะเป็นรูไมโครโฟนนะครับโอเค ตัวนี้เท่าที่ผมสังเกตนะครับเหมือนรูไมโครโฟนเนี่ยจะมีมาตัวเดียวนะ ผมไม่แน่ใจนะ ถ้าผมลองเอาไปต่อเป็นไมค์นอกกับ GoPro เนี่ยนะฮะมันจะตัดเสียงรบกวนได้หรือเปล่านะครับแต่จริงๆตัวนี้นะครับสเปคของเขาเนี่ยเอาไว้เน้นฟังเพลงอย่างแน่นอนนะครับเรามาว่ากันที่ปุ่มที่สองครับตัวนี้ก็จะเป็นปุ่มลดเสียงนั่นเองนะครับและตัวนี้ก็จะเป็นปุ่มเพิ่มเสียง แต่ สอง ปุ่มนี้นะครับยังมีฟังก์ชันแฝงไว้นะครับครับและปุ่มด้านบนนี้ถือว่าพิเศษมากๆนะครับยังหาไม่เจอกับในแบรนด์หูฟังที่เป็นทรง headphone ที่อยู่ใน range ราคาประมาณ สี่ร้อย กว่าบาทนี่เลยนะครับซึ่งมันเป็นปุ่ม Equalizer ครับทุกคนไม่ว่าเราจะฟังเพลงอะไรอยู่นะครับแล้วเราจะอยู่โหมดไหนก็ตามแต่เมื่อเรากดไปนะครับมันจะวนกันสลับ สาม โหมดนะครับก็คือจะมี Bass Mode นะครับ Bass Mode ตัวนี้นะฮะเบสสะใจสั่นสะเทือนมาเป็นลูกแน่ๆเลยครับหูนี่สะเทือนเลยนะครับแล้วเมื่อกดอีกทีนะครับจะเป็น Vocal Mode ก็คือเน้นเสียงร้องนั่นเองนะฮะมันจะดันความถี่ย่านเสียงกลางขึ้นมา แต่ผมบอกก่อนนะครับถ้าคุณเปิดโหมดนี้เสียงกลางชัดเสียงร้องชัด แต่เสียงแหลมจะถูก drop ลงนะฮะแล้วพอกดอีกโหมดหนึ่งครับก็จะเป็น Pop Mode นะฮะ Pop Mode อันนี้ผมถือว่าดีมากๆเยี่ยมเลยนะครับมันจะดันเสียงแหลมขึ้นมาและดันเสียงเบสขึ้นมาพูดง่ายๆว่ามันกลมกล่อมเลยนะครับสำหรับโหมดนี้นะสรุปแล้ว Equalizer ทั้ง สาม โหมดของเขาใช้งานได้จริงและใช้ดีมากๆเลยครับแล้วก็การเปลี่ยนเพลงนะครับจะเปลี่ยนเพลงเดินหน้าให้กดปุ่มเพิ่มเสียงนะครับค้างเอาไว้ สอง วินาทีนะครับเพลงมันจะเดินหน้า แต่ถ้าจะย้อนกลับมาเพลงเดิม ก็กดปุ่มลดเสียงนะครับค้างไว้ สอง วินาที มันก็จะกลับมา แล้วการหยุด stop ชั่วคราวหรือ play นะครับก็จะใช้ปุ่ม power กดทีเดียวนะครับกดจึกมันก็จะหยุดกดจึกอีกทีมันก็จะ play นะฮะโอเค ในส่วนนี้ก็จะมีประมาณนี้ครับเอาละครับสำหรับการเชื่อมต่อนะครับก็ง่ายๆนะครับเพียงคุณหาชื่อบลูทูธว่า 1HORA AUT สองห้าศูนย์ แล้วคุณก็ connect ไปเท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับโอเคครับในส่วนนี้ผมก็เชื่อมต่อเรียบร้อยนะเดี๋ยวผมจะลองให้ทุกคนฟังดูนะครับ อันนี้เป็น Pop Mode นะครับ เสียงที่ได้ครบมากแล้วก็สะเทือนมากๆนะครับ ผมลองเปลี่ยนโหมดให้ทุกคนดู
Bass mode.
อันนี้จะเป็น Bass Mode นะครับทุกคน สังเกตไหมครับ bass mode เนี่ยเสียงเบสมันจะแน่นมากๆ ถ้ามันใส่อยู่ที่หูเรานะครับทุกคนมันกระหึ่มมากๆ ผมบอกเลยนะครับโหมดนี้นะแล้วถ้าเปิด volume ร้อยนะครับสะเทือนนะหูสั่นจริงๆนะครับ โหมดครับ อันนี้จะเป็นคือ vocal mode เนี่ยนะครับอย่างที่ผมบอกจะเป็นเน้นเสียงกลางขึ้นมานะครับแล้วก็เน้นเสียงร้องแนะนำนะครับโหมดนี้ดูหนังนะครับหรือว่าฟังคลิปที่มีการเสียงพูดบรรยายนะครับคลิปรีวิวสินค้าต่างๆอันนี้เยี่ยมยอดมากๆเลยนะครับมันฟังรู้เรื่องดีมากๆครับก็เสียงก็ประมาณนี้ครับจริงๆแล้วผมไม่รู้จะบรรยายยังไงให้ทุกคนเห็นภาพนะครับแต่เอาเป็นว่าถ้าเราใช้ bass mode และ volume ร้อยเนี่ยเราใส่อยู่ที่หูของเรานะครับผมบอกเลยนะครับว่าใบหูสะเทือนนะครับตัวนี้ไม่ได้มาเล่นๆนะครับแบรนด์ 1HORA นี่นะฮะเสียงค่อนข้างดีเลยนะครับหูฟังที่มีสเปคแบบนี้นะครับแล้วฟังได้ยาวนานถึงร้อยชั่วโมงด้วยแล้วก็ดีไซน์สวยเก๋ใส่นุ่มๆไม่เจ็บด้วยนะครับมันเยี่ยมยอดมากๆโอเคเดี๋ยวไงเดี๋ยวผมลองไปทดสอบเรื่องการตัดเสียงรบกวนเมื่อใช้กับกล้อง GoPro สิบสอง ดูนะครับว่ามันจะสามารถตัดเสียงรบกวนได้บ้างไหมนะครับ
ขณะที่ผมยืนอยู่นี่นะครับ เสียงของรถราที่มันขวักไขว่อยู่ในย่านที่ผมอยู่เนี่ยนะครับ มันจะดังประมาณไหนนะครับ แล้วถ้าเราเอาเสียงจากกล้อง GoPro สิบสอง นะครับ ที่เป็น built-in microphone มาลองดูนะครับ มันจะให้เสียงเป็นยังไงนะครับ แล้วเวลามันตัดเสียงรบกวนเนี่ยนะครับ เนื้อเสียงของเราจะยังคงอยู่ดีไหมนะครับ แล้วก็มันจะอู้อี้เกินไปหรือเปล่า เรามาลองกันดูนะครับ แต่บอกก่อนนะครับ หูฟังตัวนี้นะครับ เน้นฟังเพลงนะครับ ไม่ได้เน้นมาทำเป็นไมค์นอกเนาะ
ขณะที่ผมยืนอยู่นี่นะครับ เสียงของรถราที่มันขวักไขว่อยู่ในย่านที่ผมอยู่เนี่ยนะครับ มันจะดังประมาณไหนนะครับ แล้วถ้าเราเอาเสียงจากกล้อง GoPro สิบสอง นะครับที่เป็น built-in microphone มาลองดูนะครับ มันจะให้เสียงเป็นยังไงนะครับ แล้วเวลามันตัดเสียงรบกวนเนี่ยนะครับ เนื้อเสียงของเราจะยังคงอยู่ดีไหมนะครับ แล้วก็มันจะอู้อี้เกินไปหรือเปล่า เรามาลองกันดูนะครับ แต่บอกก่อนนะครับหูฟังตัวนี้นะครับ เน้นฟังเพลงนะครับ ไม่ได้เน้นมาทำเป็นไมค์นอกเนาะ
ก็โอเค เรามาลองดูคร่าวๆครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปสรุปกันครับ
ครับเรามาสรุปกันนะครับสำหรับหูฟังแบรนด์ 1HORA รุ่น เอ ยู ที สองห้าศูนย์ ตัวนี้นะครับเป็นหูฟังที่เน้นสำหรับการฟังเพลงโดยเฉพาะเลยนะครับเพราะว่าเขามีระบบ Equalizer มาให้ถึงสามแบบในตัวเลยนะครับตัวนี้เพียงแค่กดปุ่ม อี คิว บนตัวหูฟังนะครับก็จะสลับโหมด Bass Mode Vocal Mode นะครับแล้วก็ Pop Mode ได้อย่างรวดเร็วและใช้งานได้จริงและก็ดีมากๆครับแล้วก็ระบบตัดเสียงรบกวนนะฮะ เนื่องจากตัวนี้มีไมโครโฟนมาให้เพียงหนึ่งตัวนะครับ การตัดเสียงรบกวนผมถือว่าก็ยังตัดได้ดีอยู่นะฮะ บางช่วงถ้าไม่พูดเลยนี่ก็ค่อนข้างที่จะเงียบเลยนะฮะ ก็ถูกบีบอัดหรือว่าลดทอนไปไม่มากเท่าไหร่เวลาที่เราพูดนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับมันก็ยังสามารถใช้เป็นหูฟังบลูทูธที่สามารถใช้ในการโทรศัพท์ก็ได้นะครับ เพราะว่าการตัดเสียงรบกวนเขายังให้เนื้อเสียงที่ยังเข้าใจได้อยู่นั่นเองนะครับ แล้วก็ยังมีสายแจ็ค สามจุดห้า มิลลิเมตรให้มาด้วยนะครับ ใช้ในการต่อแบบมีสายเพื่อใช้ในการเล่นเกมไม่ให้มัน delay หรือว่า lag นั่นเองนะครับ แล้วก็หูฟังนี่นะครับยังหมุนได้ถึง เก้าสิบ องศานะครับ เวลาเราคล้องคอเข้าไปนะครับ มันก็ยังสามารถพับหลบมาทำให้เวลาเราหันซ้ายหันขวาดูไม่เกะกะนั่นเองนะครับ ก็ถือว่าพกพาสะดวกใช้งานง่ายมากๆครับ ส่วนเรื่องราคานะครับ ตัวนี้ถ้าเป็นราคาปกตินะครับ จะอยู่ที่ประมาณ ห้า ร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะครับ แต่ถ้าช่วงไหนมีโปรโมชั่นตามแพลตฟอร์มต่างๆนะครับ ได้มาเพียง สี่ร้อยแปดสิบเก้า บาทเท่านั้นเองนะครับ ถือว่าราคาดีมากๆเลย ส่วนใครที่สนใจหูฟังแบรนด์ 1HORA รุ่น AUT สองห้าศูนย์ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์พิกัดการสั่งซื้อไว้ที่รายละเอียดคลิปเช่นเคยนะครับ ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะ ผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ